นิยายเสียงเรื่องอัศจรรย์แห่งชีวิต เขียนโดยอินทนิน ตอนที่สิบสาม สับสน สวัสดีค่ะพี่เปิ้ล สี่สาวลารุ่นพี่ กลับบ้านหลังจากเสร็จภารกิจจากละครเวที ใบหม่อนไม่ได้ทำหน้าที่สารถี ส่งเพื่อนๆกลับบ้าน เหมือนเช่นทุกครั้งเพราะวันนี้ทุกคนจะไปนอนกับป่านที่บ้าน รถของที่บ้านป่านมารอรับสี่สาวอยู่นานแล้ว ช่อดอกลิลลี่สีขาวแฟนคลับให้แก้วมาเหรอ สวยมากอ่ะ หนูนาถามเพื่อนพร้อมกับ อ้าปากหาวอดวอด เพราะเริ่มง่วงหลังจากเสร็จภารกิจจากงาน แฟนคลับอะไรกันล่ะ ว่าที่แฟนในอนาคตละสิไม่ว่า ใบหม่อนพูดแทรกขึ้นก่อนที่เจ้าของช่อดอกลิลลี่จะได้ตอบอะไร หนูนาทำตาโตสนใจเรื่องที่เพื่อนพูด ความง่วงหายเป็นปลิดทิ้ง ขยับตัวมาชิดกับเบาะของเพื่อนอย่างสนอกสนใจใคร่รู้กับเขาบ้าง อัปเดตข้อมูลมาเดี๋ยวนี้เลยนะเพื่อน ห่างกันแค่ไม่กี่ชั่วโมงเกิดอะไรกับเพื่อนสุดที่รักของฉันบ้างล่ะเนี่ย ไม่มี ไม่มีอะไรเลย แค่เอาดอกไม้มาแสดงความยินดีที่ละครจบ แค่นั้นจริงอะไม่มั้ง หนูนาแซวพร้อมหรี่ตาจับผิดเพื่อนแบบขำๆ จริงไหมป่าน แกช่วยขยายความหน่อยดิ พี่หมอเขามาขอถ่ายรูปคู่ขอแอดไลน์ถามว่าเหนื่อยไหมครับน้องแก้ว แล้วก็มองด้วยสายตาละลายโลก ยีป่าน แก้วตาร้องเสียงหลงเพราะไม่คิดว่าเพื่อนจะรู้ลึกรู้จริง เพราะตอนนั้นป่านก็ไม่ได้อยู่บริเวณนั้นด้วย แต่กลับรู้ทุกประโยคของคำพูดพลอยทำให้แก้วตาถึงกับอึกอักเลยทีเดียว ใจเย็นกันก่อนนะเพื่อน ยังไม่มีอะไรในกอไผ่ แก้วตารีบอธิบายเพื่อน แกไม่มี แต่อีตาพี่หมอน่ะ มีแน่ๆ เห็นเห็นกันอยู่ อย่าแกล้งโง่นะแก้ว ไม่ได้แกล้งโง่ซะหน่อย คนถูกจับผิดทำเสียงอ่อยๆลง แค่เพียงทำเฉยๆ เพราะยังไม่อยากคิดอะไรมากมายต่างหากล่ะ มันเร็วเกินไปที่จะคิดเข้าข้างตัวเอง ดูไปเรื่อยๆดีกว่า หนทางยังอีกยาวไกล แก้วถือว่ามันเพิ่งเริ่มต้นก็เท่านั้นเองจริงๆนะ เรื่องแบบนี้คิดเร็วไปไม่ดีแน่ แก้วไม่อยากเสียใจผิดหวังหรืออะไรก็ตาม เคป่ะ สามสาวตอบรับพร้อมกัน เคเคเค เดี๋ยวใบหม่อนขัดขึ้นเพราะยังสงสัยและอยากรับรู้ถึงความรู้สึกของเพื่อนมากกว่านี้ ด้วยรู้นิสัยเพื่อนอย่างแก้วตาดีว่าชอบคิดและเก็บความรู้สึกเก่ง แต่อยากให้เพื่อนแสดงความรู้สึกในด้านดีๆออกมาบ้าง ไม่ใช่ว่าเก็บไว้เสียหมด หม่อนอยากรู้ความรู้สึกในใจของแก้วอะว่าจริงๆแล้วแก้วรู้สึกยังไงแบบไหน ได้ปะเพื่อน คนถามยักคิ้วให้เพื่อนไปทีหนึ่ง ก็รู้สึกสับสนกับตัวเอง มีเขินบ้าง และก็ประหม่าบ้างใจเต้น ตื่นเต้นทุกครั้งที่เจอกับพี่เขา ก็แล้วแต่สถานการณ์ ไม่รู้สิเพื่อน เอาเข้าจริงก็ ไม่มีอะไรมากหรอก อ๋อ และรู้สึกดีกับไมตรีที่พี่เขามีให้ด้วยใช่ปะ แต่สามสาวขยับเข้ามาใกล้ๆ แก้วตาอย่างสนใจใคร่รู้กับความรู้สึกของเพื่อน แต่อะไรรีบพูดเลย ป่านถามขึ้น ตัวแก้วกลัวความผิดหวังในเรื่องความรักเอามากๆเลยนะ และคิดว่ายังไม่เหมาะอ่ะ ที่จะมีความรักตอนนี้ เฮ้ย สามสาวถอนหายใจพร้อมกัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดีแล้วแก้วเราเห็นด้วยนะ ใบหม่อนกล่าว เพื่อนไม่ได้ว่าอะไรหรอก จริงๆมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ มีความรักที่ดีได้ ไม่จำเป็นต้องแย่เสมอไป อะไรก็ตาม ถูกที่ถูกเวลามีเหตุผลกับมันก็ดีพอ เราก็จะผ่านมันไปได้ไม่ว่าเรื่องอะไร แม้แต่เรื่องของความรัก มีความรักสิดีออก หัวใจบานฉ่ำ มีชีวิตชีวาทำให้เรากระชุ่มกระชวย คลิกคลิกคลิก ป่านเสริมขึ้น แก้วไม่ต้องกลัวหรอกนะ พวกเราจะเคียงข้างคอยปกป้องดูแลแก้ว ไม่ให้พี่หมอหรือใครมาทำลุ่มล่ามกับเพื่อนๆของป่านเป็นอันขาด อีกอย่างนะสำหรับพี่หมอเนี่ย ป่านสืบมาแล้วประวัติดีไม่มีช้ำ พอคบได้เท่าที่รู้มา ไม่เคยควงสาวคนไหน มีแต่หนีสาวๆที่คอยทอดสะพานให้ คงแก่เรียนน่าดูอ่ะ เป็นนักเรียนแพทย์ที่น่าจับตามองที่สุดเลยก็ว่าได้ แล้วไงพี่เขาดันมา ปิ๊งยายแก้วของเราได้ไงก็ไม่รู้ จริงไหมเพื่อน ป่านพูดขึ้นลอยๆ แต่มีเสียงตอบกลับพร้อมกัน อีกสองเสียงให้ได้ยินตามมา จริงที่สุดเลย พร้อมรอยยิ้มและเสียงหัวเราะคิกคักตามมา ติ้ง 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 ขณะพูดเย้าหยอกแก้วตากันไปมาโทรศัพท์ของแก้วตาก็มีสัญญาณแจ้งเตือนว่ามีข้อความเข้าทำให้สามสาวจอมวุ่นเบนความสนใจไปยังโทรศัพท์ของแก้วตาแทน แก้วตาหยิบโทรศัพท์ที่เก็บอยู่ในกระเป๋าเปิดออกดู จึงเห็นว่าคนส่งมาคือพี่เปิ้ลพลางยิ้มและลอบถอนหายใจเพราะกลัวว่าจะโดนเพื่อนอย่างป่านหนูนาและใบหม่อนจะแซวกันไปมากกว่านี้ อ่านข้อความที่รุ่นพี่ส่งมาให้พร้อมมีรอยยิ้มตามมาด้วยทำให้คนอยากรู้ที่นั่งข้างๆกันพลันสะกิดกันไปมาว่าใครจะเป็นคนถามด้วยอยากรู้ถึงข้อความที่ทำให้แก้วยิ้ม ข้อความรู้ตัวหรือเปล่าว่ามีคนเขาสนใจ คนนี้โอเคนะพี่เปิ้ลการันตีได้เลยรับรอง รับไว้พิจารณาหน่อยนะ เป็นมากกว่าเพื่อนและเป็นญาติพี่เปิ้ลเองจ้าการันตีได้รับรอง อีกอย่างเดี๋ยวพี่ต้องรีบเจรจากับเหล่าบรรดาองครักษ์ของแก้วด้วยนะรู้สึกว่าด่านเยอะเหลือเกิน อ๋ออีกเรื่องค่ะพี่เปิ้ลจะบอกว่าพี่น่ะให้ไลน์ของแก้วกับพี่หมอไปนะเลยต้องรีบโทรมาสารภาพเพราะเขามาบ่นว่า ยังไม่ทันได้ขอไลน์แก้วเลยหวังว่าแก้วคงไม่โกรธพี่นะจ๊ะคนสวย พร้อมกับส่งรูปสติกเกอร์รูปยิ้มพร้อมหัวใจมาให้ คืนนี้หลับฝันดีนะจ๊ะช่วยฝันถึงเจ้าของช่อดอกลิลลี่สีขาวด้วยนะน้องสาวคนงาม สามสาว หัวชนกันอ่านข้อความที่แก้วตายื่นส่งให้ พร้อมรอยยิ้มผุดขึ้นที่ใบหน้าของทุกคนเช่นเดียวกันกับแก้วตาที่อ่านแล้วก็ยิ้มไปเมื่อสักครู่และอุทานออกมาพร้อมกันว่า แม่สื่อตัวแม่มาเอง เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าพี่เปิ้ลกับพี่หมอเป็นญาติกัน มีหน้า หนูนากล่าว ทีแรกป่านคิดว่าพี่หมอเป็นแฟนพี่เปิ้ลซะอีกนะ เห็นแวะเวียนมาหาบ่อยพักหลังนี้เรียกได้ว่าถี่ๆเลยล่ะ ป่านกล่าวเสริมมาบ้าง ถี่ๆยังไงว่าป่าน ใบหม่อนถามขึ้นมา ก็พี่หมอบอก มาส่ง ก็พี่หมอบอกมาส่งกินข้าวโรงอาหาร เห็นมารับเป็นบางครั้งเวลาพี่เราซ้อมละครค่ำๆมืดๆแต่ที่แปลกอยู่อย่างก็คือพี่หมอชอบสอดสายสายตาสำรวจไปทั่วเลยนะ สบตากับป่านบ่อยๆไปและแล้วคนอยากรู้เรื่องก็พากันผงกหัวรับรู้ในทันที ถ้าพี่เปิ้ลออกลง มาช่วยพี่หมอ สานสัมพันธ์ให้พี่หมอแบบนี้ไม่ธรรมดาแล้วล่ะหนูนากล่าว เท่าที่ใบหม่อนสังเกตนะพี่เปิ้ลชอบแก้วมากนะแบบเอ็นดูน้องเป็นพิเศษพูดจบหันไปหาเพื่อนแล้วแซวเพื่อนต่อว่า แก้วน่ะแอบใส่เสน่ห์ให้พี่เปิ้ลหรอ แก้วตาอมยิ้มหัวเราะชอบใจกับคำตอบของเพื่อน โอเคเพื่อนเดี๋ยวมีอะไรจะบอกเพื่อนทุกอย่างเลยไม่ต้องกลัว พูดพลางบีบจมูกทั้งสามสาวไปคนละที ไม่ปรึกษากูรูป่านกูรูใบหม่อนกูรูหนูนาได้ไง บางทีก็แอบเซ็งนะเพื่อนถามตัวเองบ่อยๆว่าทำไมต้องเป็นแก้วด้วยไม่เป็นเพื่อนคนอื่นเฮ้ย อธิบายเพื่อนสะยืดสะยาวสุดท้ายไม่วายได้ถอนหายใจเฮือกใหญ่ ไม่ต้องกลัวหรอกแก้วตราบใดที่ยังมีพวกเราอยู่เคียงข้างกันแบบเนี้ย พวกเราไม่ยอมให้แก้วต้องเจอกับอะไรที่มันไม่เข้าท่าอย่างแน่นอน ป่านเสริมเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้แก้วพร้อมโอบบ่าเพื่อน เอาไว้ด้วยความอบอุ่นและความรักที่มีต่อแก้ว ช่วงที่นั่งคุยกันในรถพักใหญ่ จนเข้าใจแล้วรถได้เลี้ยวเข้าประตูบ้านของป่านและจอดให้สี่สาวเตรียมตัวลงไปเป็นที่เรียบร้อย ทั้งสี่กล่าวขอบคุณคนขับและพากันหอบหิ้วข้าวของของตัวเองเข้าบ้านอย่างเงียบๆ เพราะกลัวจะทำเสียงดังรบกวนคนในบ้าน เมื่อขึ้นมาถึงห้องนอนที่เตรียมไว้ให้เพื่อนๆเรียบร้อย ต่างแยกย้ายกันอาบน้ำและเตรียมตัวเข้านอน เพราะพรุ่งนี้สี่สาวนัดกันทำกิจกรรมยามเช้าอีกหลายอย่างที่บ้านป่าน เมื่อหัวถึงหมอนทุกคนก็ราตรีสวัสดิ์กันและกันตามระเบียบ และด้วยความเหนื่อยอ่อนจากกิจกรรมที่ทำตั้งแต่เช้า แต่ดวงตากลมโตของแก้วกลับกระพริบปริบๆไปมาเหมือนว่ากำลังคิดทบทวนอะไรบางอย่าง จนแล้วจนรอดก็ยังสับสนอยู่ในความคิดพลางบอกตัวเองว่า เรื่องพี่หมอพีมที่เข้ามาสนใจตัวเองนั้น มันเป็นเรื่องที่ต้องค่อยเป็นค่อยไปแล้วค่อยๆคิด ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีคำตอบของมันเมื่อถึงเวลาที่พร้อมและสมควร เมื่อได้ข้อสรุปของตัวเอง แก้วจึงหลับตาลงในที่สุด จบตอนที่สิบสามค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะ